สวัสดีครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ยังไงยังไงก็ไม่มีวันเสื่อมคลายหรือเบื่อ หน่ายจากความนิยม กับคนที่ศรัทธา บารมีของท่าน เจอก็ต้องเก็บครับ ผมคนหนึ่งละ เพิ่งได้มาครับ เป็นแพ็คคู่ พิมพ์นิยมและพิมพ์ขี้ตา คนปล่อยบอกว่า จะของเดิม เขาแกะทองเอาไปขาย ก็เลยปล่อยพระออกมา ก็ฟังไว้หูนะครับ ฟังหูไว้หูครับ แต่ดูจากลักษณะ เหตุผลก็น่าจะเป็นไปได้ อันนี้เรามาดูพิมพ์ขี้ตาครับ ด้านข้างยังมีเทียน อยู่ตลอด ซึ่งเป็นเทียนที่เคลือบไว้ก่อน แล้วก็ทำการเลี่ยมทองทับ เพื่อให้ทองติดกับพลาสติก ก็มีเหตุผลนะครับ ได้มาแบบนี้ ก็ยังไม่อยากจะทุบออก เก็บไว้ก่อน เห็นว่าเขาก็เลี่ยมมาดีครับ เรียบร้อยพอสมควร อย่างอื่น ค่อยๆดูไป แต่เนื้อหาเราต้องมาดูองค์พระครับ ว่าดีแค่ไหน จากลักษณะ โครงสร้างรายละเอียด พระองค์นี้แท้ครับ มีผิวพรรณวรรณะของโลหะ ที่ดูออกว่าเป็นพระแท้ครับ มันอธิบายยากนะครับ ต้องดูบ่อยๆ ดูให้เข้าใจความชัดของพิมพ์ทรง ก้นฐาน ถูกต้องตามตำราครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หน้าท่านยิ้มดีด้วย จัดว่าเป็นพระที่สวยครับ เลยต้องบุกมา ทั้งคู่ เป็นแพ็กเกจ และพอดี ผมมีตลับ เก่าเหลืออยู่อัน เป็นตลับแปะตั้ง ก็กล้อมแกล้มลองเข้าตลับดู กับองค์ที่เป็นพิมพ์นิยม ก็เข้าได้ครับ ดัดแปลงนิดหน่อย ใส่ไปก่อนขำๆครับ ไว้มีตังคอยซื้อ เป็นตลับเงินแท้ ยังไงก็ได้แขวนไว้ก่อนครับ พิมพ์นิยมองค์นี้ ก็จัดว่าสวยครับ ความชัด ดีครับ ความเก่าความแห้ง กระแสโลหะ ทองผสม คราบ เบ้าคราบ ดิน จะเป็นดินกรุหรือดินเบ้าก็ไม่แน่ใจครับ สนิมเขียว บางจุด แต่เนื่องจากพระองค์นี้ถูกเลี่ยมกันน้ำไว้ ความเข้มของ ผิวพรรณโลหะ จึง ไม่ค่อยมี ให้เห็นชัด ว่าเข้มเหลือง ก็คงจะออกซีดๆแห้งๆครับ ก้นฐาน ก้านชนวน ดูดีเลยครับ ผมก็เห็นมาเยอะผมว่าใช้ได้ครับ ใต้ฐาน มีรอย สะดุ้งความร้อน เป็นขอบ มันคือหลักการ ของการ แตะแผ่นความร้อน แล้ว เชื่อมติดกับก้านชนวน ลักษณะแบบนี้ ต้องสังเกตนะครับ ฐานด้านล่างด้านหน้า จะเป็นร่องเห็นได้ชัดครับ ตามที่พูดครับเป็นการสะดุ้งความร้อน รวมๆแล้ว พิมพ์นิยมองค์นี้ สวยเลยทีเดียวครับ ผิวพรรณธรรมชาติ ใช้ได้เลยครับ ขอบคุณที่เข้ามาวะชมนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ แบ่งปันความรู้กันครับ สวัสดีครับ